สวัสดีค่ะสาวๆไม่รับไทยดูผมกับหน้าคิตตี้สิคะ ตอนนี้นะคะคิตตี้อยู่ในห้องน้ำบนเครื่องบินนะคะ ก็ตอนนี้แบบ หน้าไม่ไหวแล้ว คือเดี๋ยวจะลงเครื่องเนี่ยต้องไปทำงานเลย ฉะนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่คิตตี้แต่งหน้าในเครื่องบิน อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาโอเคหรือเปล่า เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็เช็ดหน้าไปแล้วนะคะ ใช้มอยเจอไรเซอร์ที่เอาไว้ทาหน้านี่แหละเช็ดหน้าเพราะว่าไม่มี cleansing cream นะคะ แล้วก็ไม่มี cotton pad นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ครีมตัวเดิมเนี่ย ทาหน้าเลย ตอนนี้นะคะก็เก็บตาไว้เพราะว่าไม่อยากแก้ทั้งหน้านะคะ ครีมไม่พอ นี่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว หลังจากนั้นนะคะก็ทา primer ค่ะ ใช้ของ The Ordinary นะคะ เป็น primer ตัวที่ชอบมาก ปกติคือไม่เคยทา primer บนผิวหน้าเลยนะคะ แต่ว่าแบบเพิ่งลองใช้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยดีอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาลองเฮ้ยติดใจอะชอบมาก นี่นะคะก็คือเครื่องสำอางนะคะที่เอาขึ้นมาบนเครื่องบินนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ไม่ใช้พวกเอ่อคอนซีลเลอร์เรียกว่าอะไรนะ เอ่อ คอนซีลเลอร์ก็คอนซีลเลอร์นะ ก็วันนี้นะคะก็จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็ใช้แค่รองพื้นค่ะ รองพื้นที่คิตตี้ใช้ในวันนี้คือ cushion นะคะ จะใช้สองยี่ห้อ แล้วก็สองสีด้วยกันค่ะ สีหนึ่งจะเป็นสีที่อ่อนกว่าจะทาก่อนนะคะ แล้วก็สีต่อไปจะเป็นสีที่เข้มนิดนึง เพราะว่าอยากให้รู้สึกว่าผิวเหมือนกับว่าอวบอิ่ม sun-kissed ขึ้นมานะคะ ตัวแรกนะคะที่ใช้ก็คือเอ่อชูวาซูของเกาหลีนะคะ สีนี้คือสีที่เอ่อสว่างหน่อยนะคะ ก็ทุกคนนะคะก็จะบอกว่า cushion มันเบาบาง แล้วก็บางทีก็แบบว่าปกปิดไม่ดีแต่จริงๆแล้วคือ ถ้าสมมติว่าเราพยายามแบบบิวสีขึ้นมานะคะ แบบเหมือนกับว่าทาประมาณ สองสาม ชั้น มันก็กลบรอยได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบไม่ได้ทาอะไรเยอะมากค่ะ เห็นไหมคะว่าขนตาเริ่มจะหลุดแล้วที่บอก เห็นแล้วแบบ อยากจะติดละ นะคะใช้เป็นเทคนิคตบๆอย่าลูบนะคะ ตบๆมันจะดีกว่าเข้าเนื้อ เสร็จแล้วนะคะสีแรกหน้าขาวมาก เดี๋ยวจะใช้สีที่สองนะคะอันที่สองนะคะที่ใช้ก็คือของยี่ห้อเธอนะคะ ใช้สี Olive Tone นะคะเบอร์ยี่สิบสามอ๋ออันนี้ของเอ่ออันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ Pale Pink ค่ะ แสงก็น้อยนะคะ เห็นไม่ค่อยชัด เวลาการทารองพื้นต้องแบบตั้งใจทำนิดนึงนะคะ ใช้เวลาหน่อย ที่ถึงจะเร็วได้ ก็จะมา contour หน้าใช้ของอีมานค่ะ เอ่อ ชื่อ Earth เบอร์หก นี่ค่ะ contour เก็บหน้าหน่อย เดี๋ยวผมปล่อยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นทาทั่วหน้าเลยค่ะทั้งทาคิ้วทาตาแล้วก็ทาแก้มนะคะ เป็นของ Integrate พี เค สามสามสาม จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทาคิ้วก่อน ก็สีขาวนะคะจะไว้ที่หัวตาแล้วก็ใต้คิ้วค่ะ ก็สีชมพูอ่อนนะคะ ก็จะทาให้ทั่วเปลือกตาแล้วก็ใต้ตาด้วยค่ะ สีชมพูเข้มนะคะ จะทาไว้ที่หางตาแล้วก็ใต้ตาค่ะ สีสุดท้ายนะคะจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลอ่อนนะคะ จะไว้ทาไว้ตรงเอ่อเอ่อ ไว้ที่หางตานะคะ ตอนนี้นะคะก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนพู่กันนิดนึงนะคะ อันนี้จะมา contour หน้าเหมือนเดิม เพื่อให้แบบ ทำให้มันเป็น matte หน่อยนะคะ ต่อมานะคะจะใช้สีชมพูเข้มชมพูอ่อนสองสีนะคะ จะเป็นทาแก้มกับไฮไลท์ ก็ต่อมานะคะก็จะ แก้ไข อายไลเนอร์นะคะ ที่แบบมันเริ่มเลอะๆแล้วเนาะแล้วก็จะใช้ของ Guerlain นะคะ สำหรับปากนะคะก็จะใช้ดินสอเขียนปากสีแดงของแมคค่ะ แล้วก็ใช้สีชมพู นูดๆนะคะ สี Less Detail นะคะของ เอ็น วาย เอ็กซ์ ค่ะ จะใช้สีชมพูเนี่ยทาให้ทั่วปากก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้สีแดงแต้มต่อ ค่ะนี่นะคะก็เป็นอย่างสุดท้ายที่อยากจะทำมากเลยติดขนตาปลอมใหม่นั่นเองนะคะ อ่าหน้าของเราสดใสขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะทำผมนะคะ แล้วก็มีหนังยางแค่สองเส้น ตอนนี้ก็คือจะมาทำผมใหม่นั่นเอง จัดใหม่นะคะดูแบบยุ่งน้อยลงแล้วด้วย นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าสถานที่มันเล็กมากนี่ก็คือนั่งตรงโถส้วมนะคะแล้วก็มีถุงแล้วก็ต้องแบบกองกองไว้แล้วก็อีกอย่างคือตอนแรกก็กลัวมากว่าแบบมันจะแบบว่าเครื่องจะหล่นร่วงๆขยับขยับไหมแต่โชคดีมันไม่เป็นไรนะคะแล้วก็นี่นี่เองที่คิตตี้เอามาวางเมื่อกี้กว่าจะแบบติดได้นะคะนานมากแล้วก็กระเป๋า ว่ามันเล็กมากให้ดูทั่วๆเนาะ แค่นี้เอง <laughs> คือแบบ เล็กหนักมากไปก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆแม่น้ำไทยกับลุคการแต่งหน้าในห้องน้ำให้ดู fresh ขึ้นสดใสขึ้นนะคะแถมยังเป็นห้องน้ำบนเครื่องบินอีกต่างหากนะคะหวังว่าสาวๆแม่น้ำไทยจะชอบกันนะคะวันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย